อ่าสวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกับแป้งปลาย Channel นะคะ เดี๋ยวขอเสียงนิดนึงอืมโอเคนะคะแล้ววันนี้นะคะ เราจะมาสอนการทำแกะสีรุ้งค่ะ อันนี้ก็มีคนสอนไปเยอะแล้วล่ะนะ ก็ถ้าใครดูมาแล้วก็แล้วแต่ว้าวคลิปนี้สวยจังเลยอืมโอเค ป่าทางขวาก็เป็นไม้คนละอย่างกันเลยแบบ อืม ดีจังเลย โอเคนะ วันนี้เราก็จะมาทำแกะสีรุ้งกัน เอาตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยววางไปตามรอยมันเลย ให้ทำเป็นคอกดีๆก็ได้นะ อันนี้เราทำให้ดูเฉยๆนะคะปึ๊บปึ๊บอืม จุดนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ อืม ถ้าเป็นแบบเอาชีวิตรอดหรือว่ามีชีวิตอ่ะ เขาจะเรียกว่าอะไรนะ survival นะคะ ในหมวดนั้นแล้วก็ เออไปหาแกะเอาหมานั้นแล้วก็นี่ Anvil เอาเอานี่แล้วกัน Anvil ก็เป็นแบบนั้นแหละอะไรนะ แบบนี้เลยอ่ะวางแกะไว้ก่อน อ่ะวางไว้ก่อนสักอ่ะอ่ะสี่ตัวก่อนแล้วกันนะปึ๊บกดเข้าไปเอาเป็นหนึ่งอัน แล้วเราก็พิมพ์ว่า J E B นะคะ แล้วก็อย่าลืมนี่แบบนี้นะคะแล้วก็เอานี้มาเลย โอเค เรียบร้อยอันนี้โอเค อันนี้แกะอ๋อ ตรงนี้เนี่ยมันขึ้นตรงนี้ไปแน่ๆโอเค แกะไปไหนไม่ได้แล้วโอเค เอาเดี๋ยวค่อยปล่อยใหม่ก็ได้ปึ๊บมานี่กดเนมนะ นี่ก็จะได้แกะสีรุ้งแบบที่สลับสีไปมาอืมสวยงาม เอาอีก เอาอีกตึ๊ดตึ๊ดถอยไปถอยไปหน่อยอ่ะ โอ้ย กดนะ เราดูชื่อมันมันก็จะเป็นชื่อว่าจิ๊บนะ ใช่จิ๊บหรือเปล่า เนี่ยอย่างเงี้ย เหมือนว่าเราตั้งชื่อให้มันอะไรอย่างเงี้ย อืม อ่า โอเค สีรุ้งทุกตัวยัง โอเค สวยงามมาก เดี๋ยวแป๊บนึง กับหมูได้ไหมวะ อ่านะ สำหรับแกะสีรุ้งก็ไม่มีอะไรมาก ก็จะได้ประมาณนี้แหละ นะ มันก็จะสลับสีไป นี่หมูก็ทำได้นะ แต่ว่ามันจะทำให้เป็นชื่อเฉยๆอ่ะ อ่ะ เนี่ยมันจะชื่อจี๊บเฉยๆแต่ว่าสีมันจะไม่สีไง เนี่ยชื่อมัน อ่ะมันไม่เป็นสีอะแต่ว่ามันจะขึ้นชื่อ เหมือนว่าเป็นที่ตั้งชื่อนั่นแหละ แต่ว่าสำหรับแกะมันชื่อนี้มันจะเป็นเอ่อสีอะนะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำชื่ออื่นดูดีกว่าแล้ว อืม เช็คชื่อชื่อเอา อ่าดูนะคะ อ่ะ ลองดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันไหนเอ่ยอันนี้แป้ง โอเค สองตัวแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย เออเอา นี่ตรูทำไมวะเนี่ย อ่ะชื่อแป้งละ ไม่เกิดปฏิกิริยานะ แต่มันจะเป็นชื่อ อ่ะตรงนี้ชื่อแป้ง อ่ะชื่อแป้งซะ โอเค รถหมูชื่อแป้ง โอเค อันนี้ก็ลองสุ่มมั่วๆดูแล้วกัน ใครพิมพ์ได้ยังก็เออ ตามบ่ายก็ถ้ามีเคล็ดลับอะไรก็ช่วยมาบอกกันด้วยก็แล้วกันนะ อืม แล้วสำหรับวันนี้นะ เราขอจบลงกับคลิปแกะสีรุ้ง โอเคกับการทดลองหมูนิดนึง อ่ะหมู มันเข้ามาทางนี้แน่ๆอืมงั้นวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ กับแกะสีรุ้งนะคะ วันนี้แป้งปลาชาแนลขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ